สวัสดีครับ ผมกวีเทียววรนันท์ครับ Technician Support FarmTech Team ท่านนักเกี่ยวมืออาชีพทุกท่านอาจจะเป็นกังวลหลังจากเราใช้รถเกี่ยวมานานแล้ว ไม่ว่าจะเป็นโมเดล DC 60 68 70 หรือยันมา AW 82 ถ้าเกิดเราใช้เป็นนานๆเนี่ยเวลามีปัญหาเกี่ยวกับเครื่องยนต์เราจะหาอะไหล่เครื่องยนต์ที่ดีๆ มีคุณภาพ และมีครบได้จากที่ไหนที่นี่เลย FarmTech เรามีสต็อก ไม่ว่าท่านจะใช้รถเกี่ยวรุ่นอะไร ไม่ว่าจะเป็น DC 60 68 70 95 หรือ 105 แม้จะเป็นยันมา AW 82 AW 70 YH 850 FarmTech มีคลังสินค้าขนาดใหญ่ มีสต็อกอะไหล่คุณภาพสูง มาตรฐานระดับการส่งออกให้ท่านได้อย่างจุใจเลยทีเดียว วันนี้ผมจะพามาดูตัวอย่างส่วนหนึ่งของเครื่องยนต์ที่เรามีในสต็อกเพื่อให้ท่านได้สบายใจว่ารถเกี่ยวของท่านมีอะไรแน่นอนเข้ามาดูได้เลยครับ โอเค ท่านใดใช้ DC105XU นี่เลยครับ V 3008 DI Turbo อันนี้เป็นเครื่องยนต์ใหม่แกะกล่องนะครับถัดมาตัวนี้เป็นเครื่องแทรกเตอร์นะครับรุ่นยอดนิยมของเรา L3408 นะ D1703 ครับถัดมาตัวนี้ยอดนิยมสุดๆเลย D2403 MDI Turbo ก็คือตัวที่ประจำการอยู่บน DC70 ของเรานั่นเอง นี่คือ V3307 รู้ไหมเอ่ยว่าเป็นของรถรุ่นอะไร M7040 Tractor รุ่นยอดนิยมสูงสุดเดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกตัวหนึ่งครับตัวนี้เลยครับผม ยันมา 4 TNB 98T เครื่องยนต์เทอร์โบ มาพร้อมกับกล่อง ECU ครับ ตัวนี้เทคโนโลยีสุดๆ เครื่องยนต์ถูกควบคุมด้วย ECU เป็นเทคโนโลยีที่ทำให้ได้กำลังสูงสุด มลพิษน้อยสุดตัวนี้เราก็มีจำหน่ายครับ หากมีปัญหาเกี่ยวกับเครื่องยนต์ หรือมีปัญหาต้องการสอบถาม หรือต้องการข้อมูลใดๆ เกี่ยวกับอะไหล่เครื่องยนต์ เกี่ยวกับตัวเครื่องยนต์ ไม่ต้องกังวลครับ สามารถคอมเมนต์เข้ามาด้านล่างนี้ได้เลยครับผม ทีมงานของเราจะรีบตอบโดยด่วนทันทีเลยครับ ขอบคุณมากครับ